เป็นแม่บ้านที่ดีค่ะ ผัวทำงานนอกบ้าน เมียก็ต้องถูบ้าน เขากลับมาจะได้ชื่นใจ
คือไงแต่ว่า เมียผู้ใดเนาะนั่นนี่เนาะเอ้ยดากเป็นดาก นี่ก็ถูไปออกงานก็สิคักเนาะ
โอ๊ย
เอาจะเป็นหยัง
ทำไมมาบายมดลูกแม่ล่ะ
เอาหมดลูกยังมาสิอยู่ย้อนกันเถอะนี่
มันเยอะ แล้วกูจะพูดอะไรล่ะ
ครอบครัวมันสุขสันต์อยู่แล้ว
มัน ทำไมแต่งตัวดีจังเลย
เอาก็ไปทำงานเนาะ
ไปทำงานอีกแล้วไปทุกวันเมื่อไหร่จะได้อยู่กับลูกกับเมีย
เอา
ไปทำงานไหนวันนี้น่ะ
ผมไปทำงานกับเพื่อนก่อนนะ
ฉันจะไปเล่นไพ่กับเพื่อนค่ะ
ฮะที่ไปยังเกาะ
เมาผิด ฉันเป็นสะใภ้ที่ดีค่ะ
ก็ของสี่ใช่ไหมเนาะ เดี๋ยวผมเอาเงินมาให้คุณนะ
ดี
อันเมียที่เคารพรัก ผัวว่าอย่าลองเถอะ
เออ
ว่าเอาซะ
กำลังคิด
ว้ายจะอีหยังดอกเนาะ
ดีฉันจะใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะ ของเขาเลยล่ะ
คือเป็นตาหักแค่น้องเมียผู้ใดนี่
มา เงิน
ฮะ เงินอีหยังอ่ะ
เอาก็เงินเดือนน่ะดิ
มีเงินเดือนติ
คือมาเงินเดือน 20,000 30,000 พุ่น
เอาก็สิให้อยู่เจ้าใส่ข่อยก็หัวก็ให้เมื่อวานนี่ก็ให้ไปเจ้าใส่เบิดแล้วติ
ทุกวันนี้ไม่ค่อยให้เลยนะ ให้เมื่อวานมันก็หมดแล้วจะขอไปต่อทุนโอ้ย จะขอไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
โอ้ยเอาที่ให้อยู่ให้อยู่แต่ว่าก่อนที่ให้ก่อนที่ไปเฮ็ดงานที่ให้เงินอยู่แต่ว่า
ฮะ มันเป็นอะไร ขอเป็นสันนิบาตเหรอ
โอ้ย จัดให้จักเทือบ่ออกจักเทือเนี่ยบ่นั่นนี่แม่เข้าห้องแม่
เข้าห้อง จะว่าอะไรขอเทอดทิถาดเอ้ย ทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมหรอกเทอดทิถาด
อ๋อคือว่าบ่เหมือนเดิม
ดูสิ
เอา
ได้กินแตะเหล่าเขามาแดก ก็มาหอดบ้านมาสันแดกกับว่าเขาเดากับว่าถือ
เอา กูก็เลี้ยวอยู่สันนะ
เลี้ยวยังมึงเดาเบิดก็มึงเดาขาพับกูพี่
โอ้ย
มึงเลี้ยวอยู่แล้วกูว่าเลี้ยวกูหุนหวย
โอ้ยเอานี่ เอาเงินนี่ไปนี่ หูจักใส่ใจอย่างประหยัด แน่เด้อคุณเมียที่เคารพรักเฮ็ดจังไหนเอาเงินน้ำผัวนั่น เออนั่นละมันจะได้คำได้คุณ ไปเฮ็ดงานก่อนนะ
เออ 30,000พอดี กระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย ได้โอกาสอีกช้อยละ ป้า ป้า
เอ้า
ยัย
เอ้า
มาพี่มาพี่
ไปแล้วบ่ผัวมึง
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่ผัวมึง
ไปแล้ว
ไปอีหลีนี่บ่
มาเร็วๆ
มาแม่มาแม่ ผัวมันไปแล้วมามามา ไปอีหลีนี่บ่
เออ ไปไหน
คือโซกันโดนคักแท้ เอากูไปเสี่ยงไว้จนฮ้อนจนเอานี่แม่
โอ้ยอดเอาอดเอาอดเอา
โอ้ย
เฮงไดเนาะ
นายสัตว์
ในศาสตร์ในเส้นปูปลาปูปลา
ฟ้าว
เวลามันแหงหน่อย
เอาเอิ้นมาเล่นไพ่คักๆนี่บ่เดิน
เอิ้นมาเล่นไพ่คักๆนี่แหล้วเนาะ
เอา ไม่ไงอันนั้นเอาเงินมาบ่เดิน
เอามาซะเนาะ
คือเป็นแต่บ่มีเงินเถอะแล้วบ้างเนี่ย
โอ้ยเบิ่งตันแต่งตัวนี่เนาะ บ่มีเงินจังไหนอู
เดี๋ยว
มือนี่เล่น ข้าง
ฮะ
ข้าง
เล่นข้าง
อีหยังข้าง
อีหยังข้าง
ข้างกันเดียวเอี่ยแข้ง
โอ้
เมื่อใดก็เล่นตะแข้งไว้ก็ข้าง
เอาให้มันชัดๆได้ไหม มันเล่นเป็นบอลนะไพ่แข้ง
เป็น
นี่
เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะสาไพ่จังไหนโอ้ย
มันเป็นตะโกงมุกูบอล
เออเป็นตะกองกัน
โกงจังไหนไพ่กับมีครบแม่บุ๋ยก็คือจะเคยเล่นอยู่
จักแล้ว
จักแล้วหามันเขาไป
นักเทียมันสำกินเลยนักเทีย
แต่ว่าไม่มาเนาะ
เอาสิ ก่อนสิเล่นข้าง
เออ
ปอกเด้งเอาเลิกเอาใช่สักก่อน
ปอกเด้งก่อนตี ฮะ มึงเด้มึงรุ่น
โอ้ย ไพ่แม่ไปจังไหนจังบ่คือเขย ตาก็บ่ดีดอก
เอาเจ้าเอาไหมมีใครเอาไหม
เดี๋ยวหลุดมาเกิดมันก็เป็น
เอาอย่างอีก
ขอ
เอาบ้านฉันเรียกเอา เหมือนเราไม่เคยเล่นด้วยกันเลยเนาะ
บอกเลย
ว่าจะแม่นรุ่นโดนเนาะ
โอ้ยรุ่นโดนกับว่ามันคนตาบอดหามเอ้ย
ว่าเป็นลิงแย่งแวน
โอ้ยมันตาบ่ดีสายตาบ่ดี
มึงนับเลขเป็นบ่เดี๋ยวนี้ใส่บ่กูสิมึงให้คันนับ
ขอบอ
เอา
เลขบ่เป็นนั่น
เบิ่งกูเนี่ย
เฮ้ยภาษาซ้ำนี่
ขอบอ
ขออยู่
ขอบอนั่น
อย่าไปขออย่าไปขออย่าไปขอ
ขอ เฮ้ย
นี่เห็นว่าเป็น
อย่าไปขอ
ขอรถเนี่ยมึงยังขอ
อุ้ย อย่าไปขอแต่มันได้ดีแล้ว
ว่าเอาบ่ขออ่ะ
เออ
แปดหลัง
ยังแปดหลัง
กูมาแล้วมึงสิเลยว่าเป็นอาม่าแล้วหนีนิบน้องนี่100อาม่า
อย่าเฝ้าเบิ้งของฉันก่อน
อาเบิ้ง
เก้าหลังค่ะเจ้าเก้าหลังจ้าดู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 7 8 9นี่จ้า
ได้มาจ่ายไปไม่เป็นไรอยู่ทุน
เอาคือสิได้มาใจไปแจ็คสัน
เอากระไดอีมังใจเจ้าหันดิ
เอา มาต้องใจสองคนบ่แม่นบ่
ยายสองคนนี่ยัง
เอากูไปพูดได้ไหมสู้กับใจกูทั้งสองบ่แม่นบ่
เอาคอยเป็นเจ้าแม่ แม่นเล่นแข้งเดี๋ยว เขาจะเห็นอะไรมันคือเสี้ยนนะสู
กูจะมาโปเซียนไทยเถอะเคยแต่ไปตีไก่เนาะ
กลัวใจมั้ย
เอาโซขันสมมาผัวแม่ผัวมึงด่าบ่
วีอย่าไปเบ้าเรื่องผัว
ติ มัน
อุ้ยเขาเอาแน่เนาะ
เขาบ่ว่าแม่นบ่
ก็ถามเนี่ยมาฮอดไปที
คันเล่นไพ่อย่าเบ้าเรื่องผัวมันผิดคู่ผิดค่าย
ติ
บ่แม่นมันบ่แม่นเว้าเด้เว้าถึงบ่เว้าจังไหนเนาะบัดห้ากลับมาลาล้านไปเบิดสุขุสุคนบ่ตุสิอยู่หยัง
เออ
บอผัวข่อยมันเลี้ยนสูงเลี้ยนจบวิศวะมันมีมารยาทจะตาย
มาฮอดมัน ลาล้านแต่เมียเจ้าของมันใครอยู่เด้ก็สิถามญาติ
อย่าเบ้าเรื่องผัวอย่าเบ้าเรื่องผัว รุ่นไพ่
บ่จังได๋
ป๊อกแปด
ฮะ
เนี่ย
ฉันจะกินหมดนะทีนี้นะ
ก็ว่าจะกินกูได้ตี ภาษาปอกแปด ปอก10 5 บวก 5เป็น10
มันมีอยู่บ่ปอกสิบ
จ่ายมาที่เจ้ามือปึกปึกเนี่ย ไม่อยากงั้น
จ่ายมา
เบิดเงินล่ะ
เอา
กูยืมเงินเนี่ย200
นายอีมังดิเอ้า อันนี้ถือว่า ต่ออารมณ์ต่อลมให้นะนี่นะ
เออ เฮ้ยเอามึงใจมันใจมันกูอีกเพราะกูปอกสองเด้งเด้
ฮะ
ปอก10สองเด้งเด้5กับ5นี่เป็นสองเด้งเป็น10นะจ๊ะ ซื้องัวกับมือนี่แหละ เอากูบอกเรื่องผัวมึงอีกเนี่ย
เอาว้าว
คันผัวมึงว่าบ่หายอีหลี
บ่ให้มันผู้ใหญ่ซื่อๆใหญ่ตาโต
เออ เด้
คันผัวมึงกูบ่หายเด้มาจังซี่
เออ
บ่
บุตูว่าได้ตัวกันเด้บอกผัวว่ามาเล่นไพ่นี่นี่
เออ
ที่
เขา
เออผัวบุตูดีขึ้นอย่างนี้
แม่นตัว
ข่อยกระบอกมันมาข่อยสิชวนหมู่มาเล่นไพ่ข่อย
ตี
ที่
แจ้งบ่ล่ะบ่ได้มาเล่นอยู่บ้านเจ้าเด้อ
เอามันก็
จังซี่แน่มูจังเด่นน้ำสบายใจเนาะ
เออ ให้กูเรียนแบบ
มันเป็นคนใจดีคนผู้ใหญ่แต่ค่อยน้อยเอา
ให้กูเรียนแบบสบายใจได้ไหมให้กูเรียนทึกคืดเลยมันก็
กูเดาว่ามึงเอา ล้วนๆ
เอาอยู่
เอาคือกัน
ฉันก็เอา
ย่านตำมูได้
กินกับ
ไอ้แม่งอะไร
เรื่องเนาะ
กิน
10 กับ 2
จะเมื่อปึกไปนี่เขาสนุกเอารถเขา
ฉันโกน
ฮะ
บ้านผู้เจ้าเอิ้นยัง
อีหยัง
โกน
บอดตัวนั้นน่ะ
โอ้บอด
โอ้ย สี่แต้มจ้า
โอ้ยฉันจ่ายหมด
แม่อีห่านั่น
ห้าแต้มค่ะ
เลย
หาเด้งบ่นั่น
หาแต้ม3เด้ง
พันหาว่าคุย
โอ้ยตายแล้ว
ก็จะว่าคุยไปยัง
ไปไปเฮาไปไปไปเฮาไปคุยงานกันอยู่บ้านเฮานี่
อันนี้คือทอนอันนี้นะ
ไปครับเจ้านาย
นี้คือทอนอัน
ไปไป
ไปเฮา
เสียงยัง
ไป เอาเมียเห็นยังวะ
คนคือหลายแท้
มันก็ว่าประหยัดผัว อีผัวมึง
เฮ้ยเมียเอาเห็นยังวะ
แซ่บป่ะ
กินอีหยังกัน
มันก็ว่าผัวมึงบ่ว่า
เบิ่ง
มาฮันเจียมากับมากินข้าวเที่ยง
มันก็ว่าผัวมาเล่นไพ่อยู่เฮียน
เอา พากันเห็นยังกันเนาะน่ะเนาะ พากันเห็นยังกันน่ะ
บ่ได้มีเวลามาหลวงพ่อหรอกจ้า
พ่ออยู่สู้
กินตอนต้มชั่ว
ไปแต่แซ่บแถบัดนี้
มันก็กินดีแท้ แต่เก่ามันบ่กินเด้อขนมเส้น
มันยศ
แม่นบ่
จะยศพ่อกันจะยังไง
มือนี่คือกิน อันเมีย เจ้าของ
นะ
เฮ็ดหยังกันนี่
ผัว
พ่อสวัสดีจ้า
แต่หากเฮ็ดหยังกันนี่
อันกินตำซั่ว
กินตำซั่วบ่
ตำซั่วปากซอย
แซ่บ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 
แซ่บมาซิพี่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เอาพากันกินโลดนี่กำลังใน อาชีพใหม่
กูคือแค้น
อาชีพหยัง
ไปค้าอาวุธไปขายอาวุธขายมีดนี่ไปฝนมีดขาย
บ่
นี่รับลูกน้องมาสองคนที่มาคุยงานซะได้เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับเจ๊
เนี่ยมา บัดดีจ้าพอคนเหรียญของมีคมเด้
สวัสดีครับ
บ่ไม่เลนอันนี้ตัวอย่างสินค้าที่ไปขายเขา
อันเห็นหยังบ่ว่างัน
เห็นหยังเห็นหยังบ่เห็นหยัง
บ่เห็นแล้วเราก็เห็นแต่ผู้เจ้ากินอยู่นี่ล่ะ
กินข้าวปุ้นนี่เด้
ที่บ่เห็นเด้เนาะแซ่บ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 
บ่ อันนี้เป็นเจ้าเห็นหยัง
บ่ได้เห็นหยังนี่กินแล้วกำลังสิเลิกนะพักกันเมียก่อนเด้อเดี๋ยวจะไปหาที่ร้านเสริมสวยเด้อ
เออพ่อกัน ไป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 
ไปเถอะ
พ่อกันนะ
พอกระลาดเสริมสวยจังสันเด้อ
เออ
คือจังมีพิรุธแต่
เอา
พอคือ
พ่อกันอยู่
นางไอ้นาง
ดอกกันไปสิไปทำไมท่านเอา
พลังร้านเสริมสวย
เอามูเจ้าคือมีพิรุธ
อันเป็นหยัง คือเดี๋ยวมาตะเว้นแท้คือว่าสิมา 4 โมงแรง
ว่าแล้วว่าเดียวว่าเดียว
สิมาคุย
พูน
กูถามว่าผัวมันเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่มันก็บ่บอกเขา
งานกันจะได้นี่ พอดีไปได้สินค้าตัวใหม่มา
ผมว่าเป็นเขาเศร้าใส่มาแห้งเลยติ
มันมีอยู่ซุ้มใส่ก็มี
ว่าถ้าสงครามโลกบางละจันพุ่น
โอ้ยมักหยอกเนาะเจ้าอีกเนาะ
เอาเว้ากันคุยกันเด้อเดี๋ยวน้องสิไปแต่งนะอยู่นั่นกินมาจูกิน
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อน
เดียเสียได้นี่เอ้า
เอ้าเฮ้ยอีหยังเดี๋ยว
ฮะ
อีหยังนี่
จานร่อง
อาจารย์
จานร่องตำตัว
เอาไปเถ่าไปเถ่า เอ๊ะแต่เก่าคือบ่มีปูสาดปูหยัง
นั่นแล้วครับ
มื้อนี้คือมีผ้ามีแพร่แท้เดี๋ยวนี้
มื้อนี้คือมีผ้ามีแพรวะ ไปแล้ว
ไปแล้วที่ ของเฮาดิบัด
ไปเอามาแม่ไปเอามาแม่เอาแม่ มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันโอ้ย สมปากจะโดนแล้วโอ้ยมาคุยงานคุยเงินอหยัง
ยังถือหยังไว้
บ่ได้ถือ
บ่ครับปวดเหี่ยวซื่อๆปวดเหี่ยว
ปวดเหี่ยว มันมีหยังดอกปวดเหี่ยว
พี่รับร่มคมในเด้อทั้งลูกพี่ลูกน้องเด้อ
บ่มี เจ้าสิไปไสเนี่ย
เตะไปนี่ตายสามเด้อ
โอ้ยคือสิเก่งแท้เนาะเมียเจ้า
เดี๋ยว เจ้าสิไปไส
ไปเสริมสวย
เสริมสวย เสริมหยังเสริมสวยเสริมหม่องใด
เสริมทุกอย่างเสริมดัง เอ็ดให้ไล่
เอ๊ะให้อะไรเสียนผม
สับซ้อยนวดนม
เอ๊ะโอ้ยนวดนมพร้อมไปนวดเอามันบึมบึมเด้อ
ขอสำคัญนี่
นี่หยัง
จะไปรีบแพ้
นี่หยังวะรีแพ้ รีแพ้คือหยัง
เอาบ่เคยเห็นตียาสมุนไพรไหม
หยัง
สมุนไพรเป็นยานะไม่ยารีแพ้ไหม
ยารีแพ้เอาขันบอกแบบบ้านเฮาคือ
ยาหิยุ่ม
โอ้ยไป เร็วๆไปมันสวยแล้ว
ของเงินแน่จะไปต่อทุน
ตัวทุนอีหยังจะไปลง
ต่อขนตาต่อขนตา
โอ้ต่อคนตาอ๋อเขาก็ให้ไปแล้วเนี่ยมื้อเช้านี่
อัน เอาไปฝากไว้ลูกแล้วคนละส่วน
คนละส่วน เอาเดี๋ยวคอยสิโอนตามไป
โอนอีหยัง
เอาโอนพร้อมเพย์นี่แหละ
พร้อมเพย์มันเป็นพร้อมเพย์เด้อจะสิเป็นอันไทยชนะเด้อ บ่ท่านใจกูจะแก่หนาท่านใดอยู่
โอ้ยเขาเบิดได้แล้วไป
บ่ อยู่มาแม่แม่เด้อ
มาอยู่แล้วคุณเมียที่เคารพรัก
จะสิกินเหล้าเมายาล่ะ
ไผกินเราเดี๋ยวนี้
ถือกินหรือบ้างไว้นะ
มันบ่มีคนกินเราดอก
โดนแน่ละเทศนะ
เฝ้าไปเบียง มา น้อย
ตาให้ข้าแก่เนี่ยจะ
มาลิ้นอาสุกะสิกูจะลิ้นให้กิน
โอ้ ผมนี่แล้วสิลิ้นให้
เป็นนายได้นี่ภาษาซ้ำนี่ภาษาเมียนี่
เอา ให้เจ้าก่อน
เนี่ย ตื่นเดี๋ยวยกก่อน
เอายก
อายเราอีหลีต้นนี่แม่ ภาษาเมียนี่นะ
จังไดครับ
เอาบ่ขยันมันจักเม็ด
บ่ย่านเลยตินี่
เอาเบิ่งเห็นบ่เฮาอะไรมันเมื่อกี้นี่เลียนลิ้นเฝ้าไปเลย เอาสุสีนังซื่อๆถือว่าเลียนอีเตี้ย
ก็อยากให้เจ้าเว้าก่อนเนาะ
เดี๋ยวมันสิมามันอยากไล่หูนะงั้นมันจมเป็นตาสั่งคืออย่างนี้นะ
แม่นอยู่
แมนอยู่ผมก็เห็นอยู่วังนึงนี่
พอแต่มันมานี่ฟ้าวเอาขวดเราเสียงเด้อ เฮาบ่ได้ย่านดอก แต่ว่าเฮาเกรงใจมันซื่อ
เกรงใจ
แม่มันเอามาฝากไว้กับเฮาได้ตามจริง อีเนี่ย
เอาบอกครับ
แม่มันเอามาฝากไว้
เจ้ารับมาไว้เฮ็ดหยังสัน
เอากระปะทูเงี้ยนทูซาดนี่
เจ้าฮักเพื่อนบ่สัน
หักอยู่แต่ว่าหักนิดนึงหักแง่มันเป็นน้ำเขา
โอ้หักแต่ตอนนอน
เอ้ยสูบเกียงอีนี่กูเลี้ยงกินเองกันนะโอ้ยจุ่มมืออาชีพ ทั้งหลายนี่
มี
มัน ยังวะ
เสียงไผ่
บ่มีหยังดอก
จะไปใส่ใจอันหัวหน้าบัดนี้บ่ฮอดธุรกิจเฮาบัดนี้
ฮะ
ธุรกิจ
โอ้ยธุรกิจบ่มีปัญหาธุรกิจ จ้างคนมาบริหารซอยกันเลยมันบ่มีปัญหาดอกสนใจเรื่องการกินเขาเรากินน้ำเฮาเนี่ย
โอ้กินเหล้ากินน้ำก่อน
โอ้ยกินเรากินน้ำมันสุดยอดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะ
แล้วบัดเฮากินแล้วเฮาไปเที่ยวบ่
อ๋อมันก็ต้องไปแล้วเนาะเอ้้ยสัตว์ไส้มันต้องออกฤทธิ์แน่ละ
เย เออ
ไปเที่ยวไซมื้อนี้ไปเที่ยวไซ
โว้ย ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงยกก่อน ขึ้นบ้านออก
เอามันสิเมาได้อย่าโยกหลาย โอ้โยกกินปานน้ำแท้
พ่อเมียว่าเมาว่ะ กินปานนี้ก็ว่าเมาว่ะเพราะว่ามันผสมน้ำ
<laughs> อย่าไปบอกความจริง
เอายกยกเอ้ยคุณลูกน้องนี่สุดยอดสุดเป็นลูกน้องที่สุดยอดอีหลีให้วันหาลิ้นเหล่าสู้กิน
แม่น ปกติบ่มีแบบนี้จักเที่ยเด้ครับ
มา
มองแรกนี่ได้นี่
ธุรกิจของเฮามันต้องเจริญ
ครับ
มันต้องงอกงาม
แมน
เฮาต้องหาเงินได้หลายๆ
แมน
เฮาก็มาเลี้ยงเรากันนี่มีความสุข
เฮาต้องจ้างพนักงานเพิ่มเหรอเด้ครับ
ฮะ
จ้างพนักงานเพิ่ม
เขาเรื่องงานเหรอมันวันนี้
แมนงานอีกแล้ว
เขาได้ที่จ้างจากคน
จ้างเพราะว่า จ้างหาคนเป็นอย่างหลายเลยล่ะ
เอามา10
เอา10เลยวะครับ
เอามา10เอามา10คนเลยเอามาหาคนมันพอกันใส่ ต้องเอามา10ยกอีกก่อน
เอาขึ้นนำแถบบัดนี้ โอ้โอ้
นี่แหละย่างเดือน11ผมกินกวางทอง พอเดือน12เปลี่ยนจากกวางทองมาเป็นเหล้าโคง
เหล้าขาวเหล้าขาว
เหล้าขาว
เหล้าขาวเออ
พอถึงเดือน4วิสกี้ก็เริ่มถอยลงพอถึงเดือน5มันน้ำแห้งลง ผมกินตั้งแต่ยาดอง แทบแทบแทบโอ้ย
เฮ้ยมีหอดดนตรี
ผู้ใดตีกลองใส่กูวะกูก็ตีว่าเขากูคักแท้
เอาเพี้ยนโอ้บ่หัวหน้าโทษครับ
โอ้บ่เป็นเพี้ยนเด้เออบักมือบักนี่ไผวะ
เมามาแล้วเป็นเพี้ยนกันแล้วบัดนี้
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใคร เจ้าเป็นไผสัน
เฮาสิ กูเป็นหัวหน้า
โอ้เด้
เฮาสิบอกเลย
เออ
ประเภทว่าทรัพย์สินเฮานี่ หลายที่สุด ในหมู่บ้านแห่งนี้ปฏิว่าเฮาคุย
เออเอาหลายซ้ำใด
เฮาบ่เคยคุย ที่ดินจากจังหวัดข้างทางจากจังหวัด กาฬสินธุ์จังหวัดกรุงเทพจะว่าของไผ
ของเจ้าติ
จากแล้วของไผ
เอา
โอ้ยปานนั้นก็มาโม่ให้กันฟังเนาะ
ของไผ ก็ยังว่าของไผ กิน มาเงี้ยเอากินได้ตามสบายบ่ต้องหัวซ่าเอาตามสบายไปเลย
มาเย่มามา
มาไม่เย่
เก็บไว้
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เอาผัวอยู่จ้ะ
เข้าไปก่อน
เอาขึ้นนั่นหนีเถอะ
กลับมาไว้
มาเถอะ
เสียงหยัง
เออนี่จังสิละอันธุรกิจที่เราคุยกันไว้นะมันมีไม่ไหนเขาใส่เล็กจากหุ่น
เอาพี่วะ
อันนี้เขาเขียนว่าหกหุ่นนี่
โอ้หกหนครับพ่อน่ะ
หกหุ่นหกหุ่น
เป็นเงิน180,000 180,000 ครับ
180,000 แมน แมน
180,000
180,000ตัวนี้นี่บริษัท โรสมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์นี่โอ้บริษัทนี่ไง
แต่ว่าเฮาสิเริ่มเฮ็ดงานเมื่อใดครับนี่เฮาสิเริ่มเฮ็ดงานเมื่อใด
ฮะ เอากับมืออื่นนี่ล่ะ
เอ อ เพิ่นอันของโรนมีเดียนี่เพิ่นจ้างไปเฮ็ดหยังก่อน
เอาไปหวดน้ำ หวดน้ำบักเน่า
รดน้ำบักนาว
โอ้
เดี๋ยว นี่หยังนี่
ฮะ
เอาสัญญาวาจาง
เฮ็ดงาน
มันสัญญาแตะปี41ผุดตัวนี่
ฮะ
โอ้ยแต่เขาใส่พิมพ์ดีดมันก็มาตัวกูเนาะ
เจ้าหยิบมาผิดติ
เฮ็ดหยังกันแน่
ดีๆเบิ่งกันนั่น
มันผิดอันซื่อๆดอกวาง
คุยงานครับคุยงาน
คุยงาน
เอา เสียงก็หมูแม่จามจ้ะ
มันคือเสียงหมูแท้
ดมกิน
ดมมีหยังเลยนี่
ถือกินเหล้า
ไม่ได้กินหรอก
มันเป็นแนวใด
ให้กิน
เจ้า
ไผกิน
กินนะซื้อไม่กินบ่กินบ่นี่
บ่ได้กินเหล้าไผ
บ่ครับบ่ได้กิน
บ่ได้กินไม่ไปกิน
กินเหล้า ทุกฝ่ายคือคนเมาเจ้า
อย่าตูอย่าตู อย่าตูกับตูถือตีนเมาซื่อ
อย่าให้จับได้นะมาดมมันกันนะเวงใด
เฮ้ยมึงเมียกูเด้ มึงเมียกูเด้
ไปกินมันจะใส่ ฮะ
บ่ทันได้กินครับบ่ทันกิน
หมายถึงกินขี้ <laughs> อย่ามาจะใส่ บอกผัวตัวดี
มาลองโอ้
อาปากกูสิดม เออ เออ โอ้ยกูข้อแข็ง
เป็นอย่าง
ป๊าดมาพักกันร้อยกินเรากว่ามันองแซ่เข่าปลูก มันว่าเก่งใจเมียจะเม็ด เขาเช็ดเขาถูนี่มันเพื่ออหยังเพื่ออยากให้ผัวง้อมาจะทำงานมันสิได้ซื่นอกซื่นใจมันพาหมูมากินเรามาแล้วซ้ำแซ่จังจี
เอาอีนี่แม่คือว่าบ่รู้เรื่องแต่คือได้เว้าดูแท้
มันเป็นจังไหน
กูเริ่มมีความสูงเลยบ่เห็นหมู่กูมาตี
เป้าเราจะไปใส่บ่ได้มันเบาหวนกูแพ้น่ะมันเบาหวนเพื่อนพ่อแม่กูแพ้น่ะตี้
เพราะว่ายังไปไหนก็ไปกูจะกินกูกินไม่มีปัญหาอย่าง
ใส่กินเรากาหยังใส่กูบ่กันนะใส่ใส่
เขากินเราไก่ยังไง
ใส่
เราฝรั่งเราฝรั่ง
เราฝรั่งคนละเนาะ
เราฝรั่ง
เงินเดือน เดือนละ2,000ว่ากินเหล่ารี่เหล่าหยัง
บ่แม่นเหล่านี้แล้ว
เหล่าหยัง
เราขาวนี่แล้ว
เอาคือสิเหล่าฝรั่ง
เอากูไปซื้อกับฝรั่ง
อืม
บอกแล้วไป
ฝรั่งเปิดร้านขาย
ใส่ ใส่ขวดมันอยู่ใส่
ใช่อะ อันกูที่มาสารภาพกับเมียสู้อยู่แล้วโอ้ยกูมาเงิดเมียแต่น้อเนาะ
โอ้ กูพ่อแล้ว กูพ่อแล้ว นี่คือเหลือไปหน่อยมันคือเหลือไปหน่อยแท้
ก็บ่ได้เอื้อนเหลือมันติดขวด
<laughs> กินคน แล้วกูเสียมมึงกันนะฮะกูใจคืนใจผัว กินหน่อยๆกับเมา ห่วย
เอามึงเป็น
เมาละสมัยอยากเรียนไพ่เรียนบวกแต่เว้ย ยาย
เอามันก็จะเก่งถึงยี่นี่ไหม
เก่ง ผัวเมาเมียกับสิเรียนไพ่
เอามึงเห็นไพ่กระซามกูสิเมาคือกันละวะ
โอ้บ่เก่งบ่ยามเลย
เอาไปเติมมาอีกก่อนนะ
ยาย ไม่ต้องหลบออกมา
ไปเติมมาเลย กินเปิดบ้านกินอย่างเปิดเผย
กินอยู่นี่เลย
ปูผ้าลงตรงนี้
เอา เอาผัวประวาติ
กินอย่าง ผู้ใด
มึงอย่าไปซีหน้าป้ากู พี่สาวกู บ้านกูกูก็สร้างสมมาด้วยกันกูจะเล่นไพ่ตรงนี้
กูกระสา
เอา
ง
มันเล่นได้อยุติ
เล่นได้ว่าต้องย่าน
เฮ้ยมันแมนบ่ล่ะ
อีหยังเกิดขึ้นไปพร้อมกันสั้นสาร
โอ้ย
มันก็เก่งแต่บักแปวเราก็คือไปโดนแต่มาสู่เขาได้ดิ
คือกินเถอะ ว้า การเล่นได้กู
นั่ งอย่างเดียว
ก็หาหมองอยู่ว่าฉันซุ่ม
มันเบิดเงินกินแล้วมันให้ลูกน้องไปซื้อ
ตี
เล่นไพ่
ปาดตัว
ว่าต้องญาติมันบ่
เอา
เมียเจ้า
บ่ให้ญาติเลยแม่นบ่
เมีย โว้มันยังกินใส่มันลวดมือนี่
เงินอยู่น้ำข่อยเบิด
เอาบัดนี้
กินโลดแม่นบ่
เอาตีดัมมี่เด้อบัดนี้เด้อ
เอาบักนี่ตอนไปมึงก็บ่เมาปะนี่บัดกลับมามึงก็บอกกูว่าอยู่มันก็เมามันกินมันเครื่องขวด
เอาแบบตีดัมมี่ไปเลย
ตีดัมมี่ไปเลยบัดนี้มันจังได้ตาละหลาย
ดัมมี่หาใบก็พ่อน้องกูเมียแจก
มันสิเฮ็ดใส่กูจังซีรีเพราะอีเมียนี่ฮะ
เอา
คันเบ้าเพื่อนเล่นดัมมี่
เจ้าย่อมอยู่บ่เมียนี่เจ้าย่อมบ่นี่
เออ
มันมีการนอกการโจ
กูนอกลูกค้านี่ดูก็นอกผัว
ย่อมมันแน่นอนภาษาว่าเมีย
นับภาษาผัวฮะแล้วมือมันอยู่ใต้ตีน
เขาเอาให้เจ้าเห็นบ่นี่เขาว่าเจ้าอยู่ใต้
เขาย่อมมึงปานนั่นติ
ให้มันเหยียบเอ็นให้
ตีนเขาได้ยินบ่เดี๋ยวนี้
หาล่องมือนี่มันปากแตกเราจะซื้อประเภทเมียนี่
เว้าก็เอา เว้าก็เอาแล้วคันผัวกูคือผัวมึงนี่กูป๋าโดน
ฮะ
คันผัวกูคือผัวมึง
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำปา
ตี
เนาะ
อีกจังน้อยตีกันง่ายง่อง
เขา คือว่าเจ้าป่าแล้ว
ทำบ่เคยย่านจะเดียผัวนี่
ป่าจะไหนมิตรกูละป่ามัน
บัดที่แรก มันคือว่าบ่ย่าน
สุดยอดอยู่แล้ว
เขาบ่ว่าที่แรก
ผัวกูตูตี
มันใหญ่ตะโต
ระวังเด้ออีเต่าเท่าสองคนข้างๆนั่นเด้อระวังจักหน่อย
มันแม่นบ่ล่ะเอ้ย
บ่มีไผเถ่าเด้ออยู่นี่เด้อตีนบ่ได้ขันน็อตเด้อ
ระวังเด้อ
อุ้ยเลขสองมันมาง้อคือจังค่อยผัวคนเอาทีมนี้กันนะ ซ้ำดักแน่นี่แหม่
ผัวมึงน่ะบ่
มันคือว่ากูขาดแท้
โอ้ยเจ้างอคือ
มึงตีหยังมานั่นน่ะ
ถ้านั่งเทียจังเป็นสีบ่สี
กูบ่สวนบ่อย่างไรกูก็บ่สวนทว่าค่อยงอ
เอา ไปเลยกู
บ่น้ำซ้ำเพิ่นว่าซ้ำดักแด้
นี่เอา
โอ้ย
เลขเอี้ยเลข
หำเงย
ล่มสอง บันนี่กูสินอกบันนี่
นอก
กูจะนอกพวกมึงแล้ว
สินอกสิ
ระวังนอกเด้อ
มึงไผสินอกก็กัน
นอกแน่ๆทีมมากูสินอก
ระวังนอกเด้อมึงเด้อ
ทิป
มึงระวังมึงนอกเด้อ
นี่
มึงระวังมึงนอก
โอ้ เอ็ด
เอ็น
ลูกพี่กูก็ได้
เก่ง
เอานี่บอก
ผู้ใดหลอดไฟหลุดได้หัว
บอกเอ้ยมึงนอกพ่อปานนี่ทีเดียวนี้ ว่าแล้ว
โอ้ยจักเป็นจักไหนกันดอกเนาะ
เอ้ยอุ้มกูไปสู่กับมันก็ได้
ยังเกิดขึ้นกับกู
มึงสินอกมึงสินอกจากสิพ่อปานนี่บอกเดี๋ยวนี้ โอ้ยกูว่าบ่คือดอกเอี้ยเฮา
เป็นยังไง
ว่าคือว่าญาติเราเมียมึงนี่
เดี๋ยวไปดอก
นับภาษามึงเมาเรา
ว้าย
กูแห้งทั้งเสียไพ่ทั้งเมาเรา มันเป็นจังไหน
โอ้กูเจ็บท้อง
มันเป็นจังไหน กูบ่ดี บ่ดี
ปาดอีนี่คือเก่งคือเก่งคักแท้เหรอ
เอาเลย
เนี่ยเหรอ
กูตี
สู้เขาสู้เขา
ตะกี้มึงก็บอกขยันกูจักเทียมันเป็นจังซี่มึงว่าเห็นหน้าแม่ป้านะเย่สาวกูเลยเป็นวะ
มึงเก่งใจมึงได้ไหมมึงเก่งใจได้ไหม
เดี๋ยว
มึงมาบอกกองจ้องเถอะ
โอ้ย สู้ฟังกูเด้อสู้ฟังกู
เดี๋ยว จับเนี่ยเมา
เอาโอเคโอเค
สู้สองคน
ให้มันสมบทบาทจังหน่อยนะ
คันสู้สิเฮ็ดอยู่พ่อปานนี้นั่นบ่ฆ่ากันตายซื่อๆ เบิ่งกูสิบอกวิธีผู้ใดสิชนะ
เอาแบบนี้เลย
เอาแบบไหน
เอาแบบสากลจังไว้เร็ว
เอาแบบสากลเล่นบ่
เออจังว่าได้
กูจะขีดเส้นกลางให้เด้อเด้อ นี่เด้อ บางนี่ฟัง กูจะเฮ็ดอันทางนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
นักแสดงยังหันหลังให้กล้อง
โอ้ย
ทางนี้
มันเป็นสมตะกับเลี้ยงงัวเนาะโอ้เงือด
ผู้ใดล่ะ
มึงฟัง ทางนี้เป็นหัวแม่มัน
เออเอา
โอ้
ฟังทางนี้เป็นหัวพ่อมัน ให้สูเหยียบเลย
กูเหยียบก้อนกูเหยียบก้อนนี่เป็นสาหัวปู
โอ้ยกูเหยียบหัวแม่มันคือกันนั่นนี่
เอาโอ้ยเศร้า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  กูเบิ่งอยู่นี่นะ บักผัวกะขี้เหล่า
เออ
เอา
อีเมียกะขี้เล่น
เออ
สูนั่นมันผัวเมียพ่อๆกัน
กูโลดมันจะเป็นจังสี่
มึงจมยางมุมมั่มมุมมั่มอยู่นี่
มันพอๆกันทั้งสอง
เอาลูกพี่สูเลย
ทั้งสองนะมันซ้ำกันนะ
เด้อ เอากัน จะปล่อยมันมา
มา
มันจะว่า
เดี๋ยวเพิ่นจะมาเอาผสมบทบาท
สูน่ะมันซ้ำกันนั่นแหละ
ครับ โอ้เดี๋ยวแต่ถ่ายอินโทรก่อนนะ
โอ้ยมันเมาคักเนี่ยนะ
มันเมาจะมันบ่จือ ไหน
มันยืนกับพ่ออยู่เห็นบ่
กลับมาหาเมียที่ไรเราใจมันยุ่งใครเนี่ยจะมุ่งกินเหล้าแต่สาวยันคล
แมนอีหลี
ตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่มีเจ็ดชาม จมอยู่มั่มแจงสั้นหมดเดือนหมดปี
มึงก็คือกันนั่นละอย่ามาแต่คอย
เฮ้ย
จมอยู่บ่อยๆบ่แม่นย้อนเจ้านี่นี่
นี่อย่างคุณเมียจ๋า
เจ้ามันตีว่ารู้เรื่อง
เจ้าจมไม่ค่อยแต่เศร้า บ่ให้กินเหล้าจังนี้เลยเมียจ๋า
สู้เขาสู้เขา
จักหยังต่อหยังดอกนะ พอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นรถ
ตามรถขันเจ้าเศร้าเล่ามือใดข่อยสีเศร้าให้ ข่อยสีกามไฟพุ่นละขันเจ้ายอมอด ยังอีก
โกด
บอกเลย
เห็นบ่ มันแพ้ไปแต่พี่แล้วมันสมองมันหน่อย
ปานนั่นเนี่ยเป็นหัวหน้าเขาอีก
ชื่อไว้ไปนี่ เอาลูกพี่ทูหนีเจ้าเอาข่อยหนี เอาหนี
ไป
ซัวปานนี่ก็เป็นหัวหน้าคนเนาะเราเพลงกับ
จะไปหนีจังไหนผู้ใดของนี่ปัญญาอ่อนเนาะ เฮ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่